แต่ว่าในตำราหลวงเขาจะเรียกหญ้ายางนี้ว่า ลูกเขยตายแม่ยายทำศพนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ก็เอิ้น ใบต่างดอกนะครับหญ้าน้ำหมึก หญ้าหลังอึงนะครับลูกเขยตายแม่ยายชักตก ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งวัชพืชนะครับที่เกิดอยู่ทั่วไป ตามท้องไร่ท้องนา ตามโพนนะครับ ตามโพนที่เกษตรกรปลูกของใช้นะครับบ่ว่าสิปลูกหอมปลูกกระเทียม ปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับมันสิเกิดตัวนี้นะครับเนาะ นอกจากเป็นวัชพืชนะครับแต่ว่า อาจสิบ่มีคนรู้นะครับเนาะว่าวัชพืชตัวนี้ มันเป็น สมุนไพรนะครับแล้วก็มันกินได้นำนะครับเป็นสมุนไพร นะครับกินได้พร้อม นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าวัชพืชนั่นแม่นแนวใดนะครับเนาะ ถ้าเราปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดนำไข่แน่นะครับเพราะว่าข้าวโพดนี่สูงกว่ามัน ข้าวโพดสิสูงกว่า ก่อนมันสิใหญ่นะครับ สรรพคุณมีหลายอย่างอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ต้นหญ้ายางนี่ บางพื้นที่ก็เอิ้นต้นอึ่งยางเพิ่นว่าเอิ้นตามสภาพเนาะมันแนวมันมียางอึ่งยางเพิ่นว่า บางท่านก็บางพื้นที่ก็เอิ้น ยางนานะครับ แต่ชื่อจริงๆของมันแล้วคือ หญ้ายางนะครับ มันมียางนะครับหญ้ายางนะครับอันนี้อยู่ใน มีอยู่ในสูตรตำราหลวงนะครับยาหลวงนะครับเรื่องสรรพคุณ เดี๋ยวเรามาเว้ากันทีหลังนะครับเนาะ ว่ามันมีสรรพคุณจั่งใดแน่เนาะ เป็นทั้งผักกินได้นะครับเป็นวัชพืช นะครับเป็นวัชพืช อ่า เพราะว่ามันหลายนะครับเวลาเราปลูกผักปลูกถั่วปลูกหยังนี่มันสิขึ้นนำช่วงนี้มันขึ้นบ่ค่อยงาม บ่ค่อยงามนี่ก็เพราะว่ามันมันแล้ง เราบ่ได้รดสวนนะครับ ยอดมันกินได้นะครับลักษณะมัน กินได้ที่เอิ้นหญ้ายางนี่เพราะว่ามันมียาง นะครับพอเด็ดใบปุ๊บมันสิมียางออกนะครับ ยางออก แม่นแท้ถ้ามันได้เกิดนำป่าหอมนะครับพอปลูกหอมเนี่ย โอ้ย รักษายากนะครับ เนื่องจากว่าต้นมันสูงกว่าต้นหอม แล้วก็ ถ้าเราปลูกถั่วนี่ก็รักษายากคือกัน เพราะว่ามันสูงกว่าต้นถั่วครับนี่คือต้นหญ้ายางนะครับ เหี่ยวละ <laughs> เจ็บมาเหี่ยวแล้วนะครับเนาะมีหลายชื่อนะครับ บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันนะครับ บางพื้นที่ก็เอิ้นหญ้ายาง แต่ว่าในตำราหลวงเขาจะเรียกหญ้ายางนี้ว่า ลูกเขยตายแม่ยายทำศพนะครับ อ่า แล้วก็บางพื้นที่ก็เอิ้น อ่า ใบต่างดอกนะครับ หญ้าน้ำหมึก หญ้าหลังอึงนะครับ ลูกเขยตายแม่ยายชักตกนะครับ หญ้าผักบุ้ง เป็นพืชล้มลุก เป็นพืชล้มลุกนะครับ คือบ่แม่นล้มลุกคลุกคลานเด้ อ่า <laughs> หมายถึงว่าล้มลุกนี่อยู่ได้บ่โดนนะครับ อยู่ได้ปีเดียวก็ตายนะครับ นะครับ สรรพคุณทางยานะครับเนาะ สรรพคุณทางยานี่ ใบนี่สามารถกินได้นะครับ กินสดๆนี่ได้นะครับ กินสดๆนี่ได้ แต่ไม่ให้เกินสี่ใบหรือห้าใบมันหวานนะครับเนาะ มันจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ อ่า เป็นยาระบายอ่อนๆ เป็นยาถ่ายนะครับ แก้ท้องผูก แล้วก็รากนี่แก้กระทุ้งพิษ เปลือกลำต้น รักษาฝีภายนอกแล้วก็ฝีภายในได้นะครับ แล้วก็เปลือกลำต้นอีกนะครับ ยังขับน้ำ ขับน้ำนมของสตรีได้อีกนะครับ นี่นะครับเนาะ เอาเอาหากมาต้มกินก็ได้มั้งเนี่ยครับเนาะ แล้วก็ต้นลูกเขยตายแม่ยายทำศพนี่ก็ยังมีฤทธิ์ออกคล้ายๆคันซ่าหรือใบกระท่อมนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดแบบใดเด้อครับ หรือว่าเพิ่นไปตากแห้งแล้วสูบบ่นะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิเก็บมาลวกกินอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าผู้ที่ใช้นะครับเนาะ ต้องปรึกษาผู้รู้ซะก่อนนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมขอลองเบิ่งก่อนล่ะ เพราะว่าสิลวกกิน แล้วก็นี่ใบอ่อนมัน ใบที่เด็ดมา ก็สิกินให้เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่ามีฤทธิ์นอกจากเป็นยาเสพติดเพิ่นว่าคล้ายๆยาเสพติด แต่ว่าบ่แม่นยาเสพติด แต่ว่าเอาไปทำเป็นยาเสพติดเพิ่นว่า เอาไปทำเป็นยาเสพติด จะไปทำแบบใดอันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ มันจะออกฤทธิ์คล้ายๆใบกระท่อมหรือใบกัญชาเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าผมกินเข้าไปเบิ่งก็บ่มีรสชาติว่าสิคือใบกระท่อมบ่คือใบกัญชาเลยว่า บางคนว่าเคยกินบ่ใบกระท่อม บ่เห็นเขาว่าเว้าให้ฟังหั่นดอก <laughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่คือยอด ยอดของเขานะครับเนาะ ตัวนี้ผมสิลวก กินกับน้ำพริก นะครับสิลวกกินกับน้ำพริกกินกับข้าวเฮานี่ล่ะ กำลังเสียบกระทะอยู่ หาแป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะ ลวกแล้วเรียบร้อยเนาะครับบาดเนี่ย ก็สิตักใส่จาน นะครับเนาะร้อนๆ เดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ น้ำพริก ปิ้งอึ่ง <laughs> แล้วก็การใส่สมุนไพรเด้อครับเด้อขอแนะนำนะครับเนาะให้ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญเสียก่อนนะครับ เพราะว่าสมุนไพรแต่ละโตนะครับ มัน บ่คือกันนะครับรักษาโรคบ่คือกันนะครับ ก็ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน แต่ว่า ตัวนี้ คือสามารถเฮากินได้แล้วนะครับจากการศึกษา นะครับ กินสดก็ได้ลวกกินก็ได้ แล้วก็ มื้อนี้ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ